ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ คือว่าวันนี้ผมก็จะมาสอนเปลี่ยนค่า iFont ขั้นแรกให้คุณเข้าไปที่ Play Store ครับ เข้าไปใน Play Store แล้วก็พิมพ์ว่า I F O N T iFont นี่ครับ อันนี้นะเนี่ยหรือเดี๋ยวถ้ามันไม่มีขึ้นมาก็กดตรงนี้อ่ะ กด iFont แบบนี้ แล้วให้กดอันนี้นะมันเป็นรูปทีทีเนี่ยแล้วอีกอย่างมันขึ้นอยู่กับรุ่นด้วยนะครับ เดี๋ยว ผมคือว่าของผมใช้อันนี้นะ เนี่ย เนี่ยครับ แต่ว่า ถ้าทำนี่ผมแนะนำครับ อย่าเหมือนผมเลยดีกว่า อันไหนบ้างนะที่ว่ามันเปลี่ยน อย่าง YouTube เราดูนะครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยเผื่อว่าจะมีคนมาเอา นี่ครับ มันจะกลายเป็นภาษาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงข้างบนน่ะ อ่ะ ตรงนี้ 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 มันเป็นภาษาเหมือนภาษาญี่ปุ่นหมดเลยครับ เห็นไหม อ่า แต่ถ้าจะเอาภาษานี้ก็ได้นะ อันนี้นี่มันไม่เปลี่ยนครับ อันนี้นี่มันจะไม่เป็นภาษามั่ว เนี่ย อันรองสุดท้ายเนี่ย มันก็สวยนะ แต่ว่ามันใช้ได้เฉพาะภาษานี้ แต่ว่าที่ผมเอาภาษาเนี้ย เนี่ย มันจะขึ้นว่าดาวน์โหลดได้ไหม เนี่ย ผมเอาเพราะว่ามัน เขาเรียกว่ามันอะไรดีอะมันเป็นทั้งภาษาไทยด้วย สังเกตดูภาษาไทยนะ ตรงขนาดอะไรนะตัวหนังสือจะเปลี่ยน แล้วสมมติว่าพอเราดาวน์โหลด อันนี้ใช่ไหมเราก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ พอเรากดดาวน์โหลดเสร็จปั๊บ จะเข้ามา แล้วมันก็จะเป็นการประยุกต์ใช้ ให้เรากดเข้าไปครับ แล้วมันก็จะ แล้วให้เรากดตกลงนะ แล้วเครื่องมันก็จะรีบูต พอรีบูตเสร็จ เราก็จะได้มันมา ตัวหนังสืออะไรทำไมทำนองเนี้ย แต่รุ่นซัมซุงนี่มันจะมีอยู่แล้วนะ จะจะทำยังไงดีวะ คือว่าของซัมซุงนี่ไม่ต้องปรับเปลี่ยนหรอก มันมีอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะ มันมีสามตัว แต่ว่าแต่ละตัวนี่เป็นทั้งไทยอังกฤษเลย สวยด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ